แดนข้าจะมอบมงกุฎให้เจ้าไปเลยแต่เดิน
ไม่เลยหรอมะ เหนื่อย
เห็นยังพี่เฟียสไดโนเสาร์มาแล้วตัวนั้นน่ะ ยังไง ไดโนเสาร์กับปลาฉลาม
9 และ 110 นะครับ
Yes, DJ.
Peekaboo. ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่โฟล์คครับวันนี้พี่โฟล์คมีภารกิจไปเดินขบวนงานกีฬาสี แล้วนี่แต่งชุดอะไรเนี่ย ฮะชุดอะไรอะแปลกประหลาดมากเลยอะชุดอะไรอะ
เจ้าชายอียิปต์ครับ
ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วดูดิระหว่างทางโรงเรียนพี่โฟล์คมีโคมไฟข้างบนด้วยเพื่อนๆสวยมากถ้าตอนกลางคืนจะสวยกว่านี้อีกนะและนี่ก็คือหัวงูของพระราชาอียิปต์แดนข้าจะมอบมงกุฎให้เจ้าไปเลยแต่เดิน โอ้โห ตอนนี้กลายเป็นพระราชาอียิปต์หัวงูไปแล้วนะครับเพื่อนๆเฮ้ยงูอะไรเนี่ย
งูจงอางครับ
มาแล้วนะครับพระราชาแต่แดนไปเช็คชื่อก่อนนะครับเดี๋ยวไปไม่ทันนะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะเพื่อนๆพระราชาถือธงดีๆนะ ไหนพระราชาถือธงว่าอะไร กลางวันฉันมีซันเฮ้ยกลางวันมีซันกลางคืนมีอะไร
มีอะไรก็ได้
เฮ้ยไม่ใช่กลางคืนก็มีดวงจันทร์มูลไง <laughs> ไปขบวนเดินไปได้เลยว้าว ถือป้ายให้ตรงๆหน่อยพระราชา ตรงยางป้ายอ่ะ เออ
Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Skip to my loo, Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, Lou, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
อ้าวพี่พอเห็นเฮียเปล่านั่นไง เห็นไหมเห็นไหมนั่นไง เป็นพระราชาอียิปต์เห็นไหม เดี๋ยวเราเดินตามขบวนเฮียไปเลย ทีมสีเหลืองพี่เฟียส
Skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
พี่บอสเร็วๆเดินตามขบวนให้ทันนะ พี่เฟียสไป เร็วไปดูไดโนเสาร์กันข้างในนะ
ญาติทศกัณฐ์
พี่เฟียส
เป็นเจ้าเมืองบาดาลสถานไกลทรงมงกุฎกนกปกเกศาเป่ากล้องยาต่อสู้ศัตรูหลับไหล
เดี๋ยวมาดูทีมสีอื่นๆกันนะ พี่พอสระวังนะระวังชนขบวนพี่เขานะ ไหนกบอยู่ไหน
ทรงเก่งกาจใช้กระบองไมยราบเชียร์
โอ้โหเดี๋ยวเขาก็เดินมา นี่ไงสีม่วงสวยเปล่า
โอ้โหครับเป็นขบวนที่
ว้าว ไหนดูเสื้อสีอะไรอ่ะ
ได้ ฟังได้ชมมา
ใช่สีเหลืองเฟียสก็อยู่สีเหลืองเหมือนกันนะอยู่สีเดียวกับเฮียโฟงเลยนะ
ตามมาด้วยนะคะขบวนวัฒนธรรมนะคะ แล้วค่ะ
อาหารไทยถูกใจทั่วโลกนี่มีเชฟตัวน้อยๆของเรานะครับถือป้ายอาหารไทย
ว้าว เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยนะ
เชฟในวันข้างหน้านะครับ
พี่บอสครับดูพี่เขาเป็นเชฟทำอาหารด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยศิลปิน โอ้โห
แวบๆเข้ามาครับ
ค่ะอาจารย์พฤติวาสค่ะ
โอ้ข้างหลังก็ตามมาด้วยพี่หมื่นนะครับพี่หมื่น
อาจารย์พฤติ
ขบวน
พี่เฟียสครับ
วาส
กลองยาวนี่
เดี๋ยวสีเหลืองกำลังจะมาพี่เฟียสรอเฮียโฟงตรงนี้นะ
สร้างความรื่นเริง ภายในสีเมืองได้ กับ
ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะในแต่ละสีนะคะก็
เรานะครับ
มายังพี่บอสมายัง
แข็งแรงสวยงาม
มาแล้วนะสีเหลืองมาแล้วเตรียมตัวดูเฮียโฟกับเพื่อนเฮียโฟดีๆนะเห็นยังพี่เฟียสไดโนเสาร์มาแล้วตัวนั้นน่ะ ยังไง ไดโนเสาร์กับปลาฉลาม น่ารักไหมน่ารักไหม ยังไงนั่งไงเฮียอยู่นั่นแน่บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
ผมก็เป็นสวยงามนะครับ
ใช่เน่ พี่โฟอยู่สีเหลืองเหมือนพอดเฟียสเลยอ่ะ
ครับในทางเหนือนะครับและหมู่บ้านบางระจันเป็นหมู่บ้านที่เองนะครับแต่ ใหญ่นั้นนะครับ ในการหล่ออย่าง
ขอยิ้มหน่อย ถ่ายรูปกับกงมาคุณยายนะครับเย้คนละคู่ไปเลย <laughs> เย้ถ่ายรูปกับม่านะ
ยิ้มแล้วยิ้ม
โอ้โห ตอนนี้พี่โฟล์คแปลงร่างกลายเป็นนักวิ่งกีฬาแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปแข่งวิ่งกันต่อนะ
ไปกันเลย
ไปไฮไฟสู้ไหม โอ้โห
เข้าเส้นชัยชูมือขึ้นสูงๆครับ ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ การวิ่งกันยาวนานของเรานะครับ วิ่งมาราธอนสำหรับ unit AB นะ
9และ110นะครับนักกีฬากีฬา
นะครับ4คูณ100 unit ดีลัก
โอเค
สู้เปล่าสู้เปล่าสีเหลืองสู้เปล่า
พอติดน้องปีดปุ๊บไปเลยนะ สู้
ตอนนี้สนามเตรียมพร้อมแล้วนะครับ
ตัวนะครับ
สีเหลืองไปแล้วเร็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 ว
สีแดงไม่ร่วงสีเหลืองแซง สีม่วงตามมา กองเชียร์นะครับระวังด้วยนะครับไม่เข้าในบริเวณลู่วิ่งนะครับส่งไปแล้ว
สีเหลืองสู้สู้สีเหลือง ว้าว เย้สีเหลืองชนะให้ไปหน่อย โอ้เยี่ยมทุกคนเลย ว้าว